การใช้คำสั่ง Linux เพื่อดูแลระบบ ตอนชุดคำสั่งสำหรับจัดการสิทธิ์ของไฟล์ สิทธิ์การใช้งานไฟล์คือการระบุว่าใครบ้างที่สามารถใช้งานไฟล์นั้นๆได้ และสามารถทำอะไรกับไฟล์ได้บ้าง โดยจะอิงตามประเภทของผู้ใช้ ซึ่งจะแบ่งผู้ใช้เป็น สาม ประเภทด้วยกันคือ หนึ่ง User หรือเจ้าของไฟล์ สอง Group หรือกลุ่มผู้ใช้ สาม Other หรือบุคคลอื่นนอกเหนือจาก สอง ข้อแรก วิธีดูสิทธิ์ของไฟล์ ลองสั่ง ls ตามด้วย option l ดูจะพบข้อมูลดังนี้ บรรทัดที่เขียนว่า rwx จะเป็นส่วนที่บอกว่าใครสามารถทำอะไรกับไฟล์ได้บ้าง ส่วนที่เป็น user และ group จะเป็นส่วนที่บอกว่าเจ้าของไฟล์คือใคร และกลุ่มผู้ใช้ไหนที่สามารถใช้ไฟล์ได้ การดูว่าใครสามารถทำอะไรกับไฟล์ได้บ้าง จะมีวิธีดูดังนี้ สังเกตที่ค่า rwx ค่านี้จะแบ่งออกเป็น สาม ชุด ชุดละ สาม หลัก ในแต่ละชุดจะมีตัวอักษรเรียงกันคือ rwx ค่าในตำแหน่ง R หมายถึง read หรือสามารถเปิดอ่านไฟล์ได้ W หมายถึง write หรือสามารถแก้ไขและบันทึกไฟล์ได้ X หมายถึง execute หรือสามารถรันโปรแกรมได้ในกรณีที่ไฟล์ดังกล่าวสามารถรันได้ ค่า rwx ชุดแรกคือสิทธิ์ของเจ้าของไฟล์ ชุดที่สองคือกลุ่ม ชุดที่สามคือบุคคลอื่นๆ คำสั่ง chmod ย่อมาจาก change mode ใช้สำหรับเปลี่ยนโหมดสิทธิ์การใช้งานของไฟล์ ตามตัวอย่างจะเห็นว่าค่า rwx ที่ตำแหน่งของกลุ่มผู้ใช้นั้น จะมีสิทธิ์เพียงแค่การ read และ write ไฟล์ จะไม่มีสิทธิ์ในการ execute จากนั้นทดลองเพิ่มสิทธิ์ในการ execute ให้กับ group ทดลองสั่ง chmod เว้นวรรค g บวก x ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการ เมื่อดูผลลัพธ์จะพบว่ากลุ่มผู้ใช้สามารถ execute ไฟล์ได้แล้ว ออปชันในการกำหนดสิทธิ์ในคำสั่ง chmod นั้น เราสามารถใช้ตัวอักษร U G หรือ O เพื่อแทนการกำหนดสิทธิ์ของ User Group และ Other ได้ ในตำแหน่งที่เป็นอักษรบวก เราสามารถใช้เครื่องหมายบวก เพื่อเพิ่มสิทธิ์ หรือเครื่องหมายลบในการลดสิทธิ์ ในตำแหน่งสุดท้ายเราสามารถใส่อักษร R W X เพื่อแทนสิทธิ์ read write และ execute ได้ คำสั่ง chown ย่อมาจาก change owner ใช้สำหรับเปลี่ยนเจ้าของสิทธิ์หรือเจ้าของกลุ่มของไฟล์ จากไฟล์ตัวอย่างจะเห็นว่า กลุ่มที่สามารถใช้งานไฟล์นี้ได้จะเป็นกลุ่มที่ชื่อว่า admin จากนั้นเราจะลองเปลี่ยนกลุ่ม ทดลองสั่ง change o เว้นวรรคชื่อผู้ใช้จุด ตามด้วยชื่อกลุ่ม ตามด้วยชื่อไฟล์ที่ต้องการ ลองสั่ง ls ดูจะพบว่ากลุ่มที่สามารถใช้งานไฟล์ได้เป็นกลุ่มที่เราต้องการแล้ว